สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ แม่หมอมีไพ่ ออราเคิลรักค่ะ ให้ไพ่ออราเคิลรัก มาบอกคนเกิดวันอาทิตย์ความรักคนโสดค่ะ จะเป็นอย่างไร การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางไปนะคะ ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ความรักคนโสด คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ความรักของคุณ เป็นอย่างไรค่ะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ใบแรก การจบเริ่มต้นแล้วจบ ใบต่อมาค่ะ อุ้งมือมาร ความรักคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรค่ะ ไพ่บอก ความสุขอยู่ข้างใน เหมือน ความรักของคุณดูเหมือนจะวุ่นวายนะคะ อยู่ในอุ้งมือมาร เริ่มต้นแล้วมันจบ เริ่มใหม่เป็นการจบเริ่มจบ แต่คุณไพ่บอกว่าความสุขอยู่ในใจอยู่ในตัวคุณนะคะ อยู่กับความสุขอยู่กับตัวเองเสียงเพลงธรรมชาติ มีความสุขการเดินทางท่องเที่ยว เพราะความรักของคุณมันอยู่กับความทุกข์อยู่กับปัญหา มีความรักนะคะ อยู่ในอุ้งมือมารความซับซ้อนทำให้ทุกข์ แล้วคุณอยู่กับตัวเองก็มีความสุข ท่องเที่ยว ฟังเพลงเสียงเพลง มีความสุขได้โดยไม่มีความรักนะคะ ให้ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ ให้ไพ่พรหมญาณ ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ต้นรักคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรค่ะ มาดูความรักคนโสดค่ะ ใบแรกค่ะ การเริ่มต้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ใบแรก พระขันธกุมารค่ะ ความ เหมือน อีกใบค่ะ เดี๋ยวดูเพิ่ม เทพอังคารค่ะ เหมือนมีอุปสรรคถ้ามีความรักนะคะ อยู่เป็นโสดก็ดีค่ะ พระกฤษณะค่ะ ความรักอยู่ในใจ ท้าวเวสสุวรรณค่ะ สัจธรรมค่ะ ใบนี้ถ้าไพ่ถ้าเกี่ยวกับความรักไพ่พระไพ่สัจธรรมขึ้นมาเลยค่ะ เข้าใจหรือคุณเข้าใจทำใจ เข้าใจในเหตุผลในเรื่องความรัก ที่ใดมีรักที่นั่นก็มีทุกข์นะคะ คุณก็เหมือนอยู่เป็นโสด ก็มีความสุขดีนะคะ ขงเบ้งค่ะ ความรักคนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรค่ะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ผ่านบุญจับนางมโนราค่ะ เหมือนคุณว่าเป็นบ่วงมีอุปสรรคถ้ามีความรักนะคะทำให้ทุกข์ อยู่บนเส้นทางแห่งความผิดหวังหลอกลวง มาดูการเผชิญของคุณนะคะโมลาความรักคือความทุกข์ หลอกลวง คนมีคู่มารัก คนมีคู่มารักมาชอบ หรือคุณระวังไปชอบคนมีคู่ ทำให้มีอุปสรรคใบสรุปค่ะ พญาสุครีพค่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ เรามาดูกันค่ะ ความรัก คนโสด คนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ใบนี้ค่ะ ตัวคุณเข้าใจถึงธรรมะสัจธรรม หรือไม่เพราะไพ่บอกให้คุณนะคะ เข้าใจหรือไม่ตัวคุณเองเข้าใจแล้ว ความรักมันคือความทุกข์ เพราะวันนี้คุณอยู่คนเดียว อยู่กับเสียงเพลงธรรมชาติคุณก็มีความสุข อันนี้คุณก็เข้าใจ เกิดแก่เจ็บตาย ความทุกข์หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง เหมือน แล้วตัวคุณเอง เนี่ยค่ะ ความปัญหา ที่คุณคิดคุณวางไว้ความรักก็เหมือนทุกข์ทำให้ทุกข์เกินไม่เข้าคายไม่ออก ทำอะไรไม่ได้อึดอัดแล้วอยู่เส้นทางแห่งความผิดหวัง คุณก็เลยมองเห็นความทุกข์และเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงนะคะ ความวุ่นวาย ถึงที่คุณเผชิญอยู่ความทุกข์ความหลอกลวง ผิดหวังเสียใจ ทำร้ายจิตใจ ทรยศหักหลัง ความยุ่งเหยิงวุ่นวายนะคะ คุณก็เข้าใจดี นะคะแล้วไพ่ใบนี้ ความรักเหมือน อยู่ในสงครามรบต่อสู้ฝ่าฟัน หลอกลวงเนี่ยค่ะมันเหมือนคุณคิดคุณ ทำให้คุณทุกข์นะคะเรื่องความรัก คุณก็เลยเหมือนเข้าใจปลง ถึงสัจธรรมความจริง แล้วความรักของคุณ แต่คุณก็จะมีความรักได้ค่ะมีแต่คุณก็ยังเหมือนในเดือนนี้คุณก็ยังเนี่ยค่ะไพ่พระขึ้นมา ปลงเข้าใจธรรม ในสัจธรรมเข้าใจธรรมะเข้าใจถึง ความเป็นจริงของเรื่องความรักนะคะทำให้ทุกข์มีความรักแล้วมันทุกข์ คุณเข้าใจ แล้วความที่ เหมือนความรักของคุณยังนิ่ง ยังอยู่ในใจเก็บไว้ ความรักของคุณ เหมือนคุณจะได้เจอคู่ที่ดีได้ค่ะเพราะไพ่ใบนี้ความมั่นคง สิ่งที่ดีแต่ยังดูเหมือน ยังเก็บซ่อน ความสำเร็จยังนิ่งอยู่นะคะใบนี้ความรักไม่พูดไม่บอกอยู่ในใจยังไม่รู้ยังไม่เห็นแต่ก็มี เพราะไพ่ของความซ่อนเก็บไว้ซ่อนไว้ความรักเหมือนความรักของคุณอายุที่แตกต่างห่างกัน ห่างกันแล้วความรักที่วุ่นวาย ความรักรักด้วยรักที่สดใสให้กันด้วยความบริสุทธิ์ใจเป็นที่พึ่ง ในหน้าที่การงานความสุข ดูมั่นคงดูดีแต่ยังซ่อนยังอยู่ลึกๆซ่อนเร้นอยู่ในใจ พอใบแรกมา การก้าวไปสู่ความสำเร็จในเรื่องความรักของคุณคุณต้องใช้ความพยายามนะคะ ที่ เหมือนเอาใจใส่ ไปจีบ อ่อนผ่อนตามกันเนี่ยค่ะคุณก็จะพบความสำเร็จได้ในเรื่องความรักแต่ดูเหมือนคุณก็เนี่ยค่ะ พระเข้ามาแล้วก็ต้องปลง เข้าใจถึงสัจธรรมความจริงถ้ารักให้กันด้วยความบริสุทธิ์ใจรักด้วยเมตตาความรักไม่หวือหวานะคะ ความรักแบบธรรมะ เข้าใจพึ่งพากันด้วยจิตใจ ไม่หวือหวาไม่หวาน คุณก็เข้าใจความรัก ข้างหน้าโอกาสคุณก็มีความรักเพราะคุณนะคะถ้ามีความรัก ถ้าเจอคนที่ใช่คุณก็พร้อมที่จะแต่งงานมีชีวิตคู่อยู่กันไปจน แก่เฒ่าได้ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่คุณก็อยู่คนเดียวได้ ไพ่สัจธรรม ใบสรุปมา แต่คุณมีเสน่ห์แต่ก็จะมีคนมารักมาชอบแต่ระวังนะคะ เพราะไพ่วุ่นวายเข้ามาเนี่ยค่ะเราเป็นบ่วงเส้นทางแห่งความผิดหวังได้ตลอดเวลา แล้วคุณต้องใช้เวลาในการคบกันนะคะถ้าคุณจะคบถ้าจะมีคู่มีคบเป็นแฟนเพราะใช้เวลาในการพิสูจน์รักแท้ ค่ะ การมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบกำลังฝ่าฟันอุปสรรค ในเรื่องความรัก ให้ไพ่แนะนำอีกค่ะ ให้ไพ่พรหมญาณบอกด้วยค่ะ แต่มาดูในเดือนนี้เพราะคุณได้ไพ่พระแล้วนะคะ ก็ปงก็อยู่กับตัวเองนะคะก็ดีแต่มันก็ลึกๆในใจคุณก็เหมือนก็จะมีความรักได้ความรัก ที่อยู่ในใจความรักที่วุ่นวายแอบซ่อนมันวุ่นวาย แล้วคุณก็เลยเข้าใจนะคะเข้าใจในเรื่องความรัก ทำให้ทุกข์ มีอุปสรรคต้องฝ่าฟันถ้าคุณมีความรักเนี่ยค่ะ เพราะเหมือน ความรักที่ มีปัญหา แต่ก็ไม่มีก็ทำให้สุข มีความสุข มากกว่าที่จะมีความรักเข้ามา เป็นพระไพ่พระเข้ามาแล้วค่ะยังเป็นโสดอยู่ค่ะ แต่ความรักก็อยู่ในใจ ให้ไพ่บอกด้วยค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ พระพิฆเนศค่ะ ทำอย่างไรเป็นอย่างไรค่ะ พระแม่นางกวักค่ะ ก็คุณก็มีเสน่ห์นะคะ เรื่องความรัก แต่คุณโลเลอ่อนไหวไม่มั่นใจ พระเพิง นะคะก็อยู่เป็นโสดไปก่อนเพราะความรักเหมือน จะทำให้วุ่นวายไม่เข้าใจกัน ทะเลาะเบาะแว้งได้แต่คุณก็มีเสน่ห์ในเรื่องความรัก ความรักของคุณต้อง ดีพร้อมต้องใช้เวลาในการปรับ ทัศนคติความคิด ในการคบกับใครนะคะ เพื่อความมั่นคงที่ดีในเรื่องความ ครอบครัว ที่ดีพร้อมต้องใช้เวลา ในตัวคุณเองนะคะมีเสน่ห์ถ้ามีพร้อมที่จะมีความรัก แต่ยังก็เหมือนวุ่นวายถ้ามีเข้ามาก็วุ่นวาย แล้วคุณก็เลยอยู่คนเดียว ก็มีความสุข กับ เพื่อนรอบข้าง ในเดือน กุมภาพันธ์นี้ค่ะ วุ่นวาย ถ้ามีความรักก็อยู่คนเดียว ถ้าก็สัจธรรมเข้าใจถึงความจริงของความรัก แต่คุณก็จะไม่เป็นโสดนานนะคะ เพราะว่าแต่คุณนะคะก็ต้องเหมือนไพ่ให้ ตัวคุณเอง ที่ดีพร้อมเหมาะสมคุณคือเข้าใจ เพราะไพ่สัจธรรมมาใบแรกในเรื่องความรัก แต่ถ้าคุณ ใช้ความมานะพยายามถ้าจะจีบถ้าจะรักจะชอบใครเข้ามาเนี่ยค่ะ คุณก็ จีบได้สำเร็จแต่คุณยังเหมือน ยังอยู่ในใจยังไม่บอกไม่เปิดเผย แอบซ่อนความรักที่ดีๆไว้ยังไม่เปิดเผยเพราะทุกอย่างคุณเหมือนว่ามันมีแต่ความทุกข์ คิด มีแต่วุ่นวายนะคะคิดวางแผนไว้คุณก็เลยปลง แล้วก็อยู่คนเดียว ก็มีความสุข ค่ะ ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์พบแต่สิ่งดีๆมีความสุขสุขสมหวังประสบผลสำเร็จค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ